ปัจจุบันมีแนวคิดในการกำจัดขยะที่ถูกหลักวิชาการอยู่ ห้า วิธีด้วยกัน ได้แก่ หนึ่ง การทำปุ๋ยหมัก สอง การฝังกลบ สาม การนำกลับไปใช้ใหม่ สี่ การเผาในเตาควบคุมอากาศ และ ห้า การกำจัดขยะแบบผสม จากสถิติของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม พบว่า
โอ้ย อะไรกันนักกันหนาวะ
ประชากรในชุมชนเมืองหนึ่งคน
ใครๆเขาก็ทิ้งกันทั้งนั้นแหละ
สร้างขยะเฉลี่ย
เดี๋ยวแม่งคนเก็บขยะเขาก็มาเก็บเอง
วันละหนึ่งกิโลกรัม
ไม่มาบ่น
โอ้โห อะไรมึงวะเนี่ยไอ้เจมส์ กูไม่อยู่ตั้งหลายวันนี่มึงเล่นเอาห้องรกขนาดนี้เหรอเนี่ย มึงเก็บกวาดบ้างก็ได้ ต้องมาคอยเก็บกวาดให้มึงเนี่ย ไม่ใช่แม่มึงนะเว้ย
แม่กูไม่มีว่ะ
พ่อมึงก็ได้อะ
พ่อกูตายนานแล้ว
ไม่มีใครสั่งสอนมึงเลยเหรอเนี่ยไอ้ ไม่รู้จะสรรหาคำอะไรมาด่ามึงจริงวะ
มีแต่พี่กูว่ะ แต่พี่เขาไม่ค่อยดูแลกูหรอก มึงอะบ่นอย่างเงี้ยมาเป็นผู้ปกครองแทนกูดีกว่า
กูเริ่มเหนื่อยใจกับมึงจริงวะ
ผมเผ้ามึงอะหัดตัดซะบ้างนะ
แต่กูก็ตาม
อืม กินอะไรวะเนี่ย
ขี้กูเปล่า
ไม่ใช่ กินเหมือนหนูตายอะไรสักอย่างเนี่ย อืม
ก็กินขยะห้องมึงแหละว่า
ใช่เหรอวะ
โอ้มึงลองไปดม
ใช่
เฮ้ยเจมส์พี่เขามาแล้วว่ะ
เฮ้ยเจมส์ ทำไมยังไม่ทิ้งขยะอีกอะพี่สั่งให้ทิ้งแต่เมื่อวานแล้วนะขยะมันกระจายเต็มร้านน่ะร้านมันสกปรกลูกค้ามันจะไม่เข้านะ โอ้ ไม่ได้เรื่องเลยว่ะ
มึงก็อย่าลืมที่เขาสั่งแล้วกันกูขี้เกียจมานั่งฟังโทนเขาบ่นมึงเนี่ย
เออนะมึงนี่ก็อีกคนบ่นจริงบ่นจัง เฮ้ย รอยอะไรวะ ช่างมัน เฮ้ย ฝากจ่ายเลยนะเดี๋ยวกูไปละ
เฮ้ยไงงั้นวะงี้แล้วนะมึงเงินก็ไม่เคยคืน มึงนี่เนาะ
ใครวะ อะไรวะ
เฮ้ยเจมส์วันนี้มาสายจังนะมึง
More and more, I'm forgetting the past. More and more, I'm living at last. Day by day, I'm losing my blues. More and more, I'm forgetting about you. But oh, how I tried to keep you by my side. And oh, how I cried the day you said goodbye. Day by day, I'm losing my blues. More and more, I'm forgetting about you.
เฮ้ยเจมส์จะไปไหนของมึงวะ มึงหาเรื่องกูอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย กลิ่นนี้อีกแล้วเหรอวะเนี่ย
เสียชีวิตนะครับ เป็นคนเดียวที่รอดชีวิตชื่อพงศธรพงษ์ประยูรอายุสิบหกปีบอกนะครับว่าก่อนเกิดเหตุ รวมกลุ่มกันสามคนประกอบด้วยตนเองและผู้ตายทั้งสองมาที่ท่าน้ำแห่งนี้เพื่อเล่นน้ำคลายร้อน เด็กชายระยะอายุสิบสามลงไปเล่นน้ำไม่นานมีอาการคล้ายคนจะจมน้ำสารินอีกคนหนึ่งกับตนเองเห็นท่าไม่ดีกระโดดลงไปช่วย แต่กระแสน้ำเชี่ยวมากทำให้ทั้งสองจมน้ำเสียชีวิต
เอาอยู่แล้วนะเจมส์
แสดงความเสียใจด้วยนะครับ
กลับมาบ้านทีไรฉันต้องเหนื่อยแกทุกทีเลยอะ
ขณะที่มีการโพสต์คลิปเหตุการณ์นี้ใน
เรียนจบมาก็ไม่เห็นมีงานทำดีๆกับเขาเลยเนี่ยแถมยังต้องมาเปลืองค่าหออยู่อีกบ้านก็มีอยู่
เฟซบุ๊กความยาวสองนาทีสี่สิบเจ็ดวิ
ทำไมต้องไปอยู่หอด้วยเนี่ยเปลืองตุ้งเปลืองตังค์ปะ
ผู้ใช้ชื่อ ก้าคาราเมล ระบุวินาทีผู้เสียชีวิตลงไปเล่นน้ำระหว่าง
อยู่หอก็เจอผี อยู่บ้านก็เจอพี่
ค่ะ
เออน่าเดี๋ยวเก็บเองไปทำกับข้าวเถอะหิวแล้ว
มาพอดีนะคะ ทางนายพงศธรหนึ่งในสามที่ลงไปเล่นน้ำด้วยกันแล้วลงไปช่วยเพื่อนเนี่ยค่ะพยายามจะขอห่วงยาง
เก็บไปละ ฉันเนี่ยเก็บตลอดเลย ตั้งแต่พ่อกับแม่ตายฉันก็เหนื่อยกับแกตลอดเนี่ย
แต่ว่าคนในเรือไม่ได้ช่วยเหลือนะคะ
งานการนะไม่เคยช่วยทำเลย หัดทำซะบ้างสิงานบ้านเนี่ย
ก็แน่นอนมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาค่ะว่าทำไมถึงไม่ทำการช่วยเหลือ
ครับครับ
นี่นะคะคุณผู้ชมจะเห็นเรือแล่นผ่านมาพอดีนั่นนะคะ
อ้าวจุ๋มจิ๋มจ้าไปละจ้า ว่าไงคะ เมื่อกี้เนี้ยจุ๋มจิ๋มอะมาบอกว่าข้างบ้านเราอะโดนขโมยขึ้นบ้านขนาดเจ้าของบ้านนอนอยู่ในบ้านนะมันก็ยังยกเครื่องเพชรเครื่องทองไปได้ตอนนี้ตำรวจก็ยังตามหาไม่ได้เลยน่ากลัวมากเลยนะ
แต่ว่าคนขับเรือก็ไม่ได้ให้การช่วยเหลือแต่อย่างใดค่ะ
ไหนไหนโจรที่ไหนกันลองมาขึ้นบ้านนี้ดูสิ
นี่คนหนึ่ง
จน
เดี๋ยวเจมส์
จมไปแล้ว
กระทั่ง
วัดจันทร์
เนี่ยน้องไบรท์
จมหายไปแล้วคนหนึ่ง
คนเนี้ยจะจัดการให้ดู
อันนี้ก็คืออีกคนหนึ่งก็คือสาลิน
นะคะนั่นน่ะ
อือเก่งหงเก่ง
นะฮะ
โอ้โ
หง
คนหนึ่งไป
ฮะ
ห
อยู่ตรงนั้นแล้วนะฮะอีกคนหนึ่งก็คงไม่ไหวกลับมาแล้วเนี่ยนะฮะ
มันไปจัดการกับโจรมึงเก็บให้หมดเลยนะขยะเนี่ย
โอ้
นี่เป็นภาพคลิปที่ถ่ายเอาไว้ได้นะครับทุก
ทั้งนอกบ้านในบ้านเลยมึงเก็บให้หมดเลยนะ
โ
ผู้ชมฮะ
อืม
ห
ดูตั้งแต่ต้นนิดนึงนะฮะ เด็กอายุสิบสาม
นี่อะไรเนี่ยขยะอีกแล้วนะ ขึ้นมาบนรถที่ไรเจอตลอดเลย
จะบ่นอะไรนักหนาเนี่ยฮะเดี๋ยวไปเที่ยวกันอยู่แล้ว
พูดนี่ไม่เคยฟังเลยนะ
ไปแวะปั๊มก็ค่อยทิ้งเอาก็ได้
ไม่ได้มันสกปรกพูดไปแล้วอะบอกไปแล้วทำไมไม่เคยฟังเลย ที่บ้านก็เป็นใช่ป่ะแบบเนี้ย
วันนี้พูดถึงที่บ้านเลยเหรอ มันจะอะไรกันนักกันหนาเนี่ย ถ้าไม่พอใจก็ลงลงไปเลย
งั้นก็จอดดิจอด
เฮ้ย นี่มันขยะที่เรากินนี่หว่า นี่เรามักง่ายถึงขนาดทำให้คนตายเลยเหรอเนี่ย เฮีย
มาทำอะไรตรงนี้เนี่ยแกเล่นอะไรของแกเนี่ยฮะเก็บให้หมดเลยนะทั้งขวดทั้งขยะทั้งถุงพลาสติกเนี่ยเต็มไปหมดเลยแล้วนี่อะไรเนี่ยเหม็นมากอือหือ เก็บให้หมดเลยนะฉันเหนื่อยแกจริงๆเลยเนี่ยแล้วเมื่อคืนน่ะเสียงอะไรเล่นอะไรเนี่ย
โอ้โหแหม มา ห้องดูเป็นระเบียบขึ้นเว้ยอาดเอี่ยมเว้ยไอ้เจมส์จอมลกโมกคนเดิมหายไปไหนวะเนี่ย
ก็แค่ไม่มีอะไรทำว่ะ เป็นไงไม่ดีไง
ดีมันก็ดีหรอกมันน่าจะเป็นอย่างนี้ตั้งนานแล้วล่ะกูว่า แหม
เอ้าแล้วมึงไม่มาช่วยกูทำอ่ะ
อ้าว ที่ผ่านมากูทำเท่าไหร่แล้วมึงก็กวาดกวาดไปนี่นี่นี่
โห
ทำแล้วมันต้องทำให้ถึงที่สุด เออ เยี่ยมว่ะ นู่นนู่นนู่นกวาดไปกวาดไป นู่นนู่นด้วยนู่นนู่น